สวัสดีค่ะ แล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เอ่อ จริงๆวันนี้ไม่ได้ ตอนแรกจะไม่ได้อ่านไพ่ แต่ความที่มันหยุดพักมาสักพักแล้วแหละ ก็เลยแบบ อืม คิดถึงอะ <laughs> คิดถึงผู้รับชมคลิปทุกท่าน แล้วก็อยาก คือคิดถึงการอ่านไพ่ด้วยแหละ แต่จะบอกว่าช่วงเนี้ยทุกคนดื่มน้ำกันเยอะๆด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะขาดน้ำได้รวดเร็วช่วงนี้นะคะ อ่า แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คือเก๋ไม่ได้มีหัวข้ออะไร ก็อธิษฐานกับไพ่ แล้วก็ขอให้พี่ไพ่อะช่วยบอกในสิ่งสำคัญที่ ที่อยากจะให้เก๋สื่อสารบอกผู้ที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้ทุกท่านนะคะ ทีนี้เขาก็เลยมีได้ไพ่ Emperor เจ็ดเหรียญ อัศวินถือดาบ เจ็ด เจ็ดดาบ หนึ่งดาบ แล้วก็ The Star นะคะส่วนใต้สำรับเนี่ยก็คือ The Empress ซึ่งเก๋คิดว่าน่าจะเป็นนัยยะบางอย่างที่ที่จะบอกถึงเรื่องราวนี้เนาะ ทีนี้อ่านแล้วเนี่ย หลังจากเชื่อมโยงไพ่เนี่ย เหมือนช่วงเนี้ยใครหลายคนอาจจะมี อาจจะมีอย่างประเภทการงานเนี่ย การงานของคุณช่วงนี้ เก๋เข้าใจว่ามันเป็นช่วงที่ใกล้สิ้นปีด้วย สมมุติว่าท่านที่เป็นงานประจำนะคะ งานประจำมันเหมือนมี มีการเร่งอะไรบางอย่าง เช่น สมมุติว่าคุณต้องเร่งทำผลงานนะคะเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งใหม่ ประเด็นหนึ่งของคลิปนี้เหมือนพี่ไพ่กำลังจะบอกว่า ผลงานที่คุณทำมา การทำความดีทำงานทำผลงานได้ดีนะคะ มันกำลังส่งผลบางอย่างเพื่อผลักดันให้คุณเนี่ยก้าวขึ้นไปสู่ตำแหน่งของ Emperor นะคะ เพราะว่ามีไพ่ในเรื่องงาน เหมือนประมาณว่ามีไพ่อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบแง่แง่มุมหนึ่งเนี่ยของเขา ไพ่ใบนี้บอกถึงการ พุ่งทะยาน หรือเป็นช่วงที่ขับขับขับ รู้สึกว่าลิ้นจะพันกันไปหมด ช่วงขับเคลื่อน อืม มันเป็นช่วงขับเคลื่อน เรื่อง ผลงาน เก๋มองว่ามันเป็นไปได้ หรือการที่เราต้องทำอ่า ผลงานให้เป็น ที่ เขาเรียกอะไรถูกใจของเจ้านายของหัวหน้า ในในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประเมินผลเนี่ย นะคะ ทีนี้ ไพ่ใบนี้ขับเคลื่อน อยู่อยู่ในช่วงระหว่างเนี้ยที่คุณจะต้องสร้างผลงานเพื่อสะสม เจ็ดเหรียญถ้าเป็นเรื่องการงานของ เอ่อท่านที่มี การทำงานแบบงานประจำ ทีนี้ มันจะเป็นช่วงที่สะสมผลงาน สะสมความดีความชอบ เพื่อก้าวไปสู่การ ได้รับ ตำแหน่งใหม่หรือว่า เพื่อให้มีผลการประเมินผล ถูกตาต้องใจเจ้านายถูกตาต้องใจหัวหน้า แล้ว เพื่อไปสู่ตำแหน่งใหม่ก็ได้เพราะ Emperor คือตำแหน่งของผู้นำ หลายท่านอาจจะ กำลังเข้าสู่ในกระบวนการของการที่จะต้องประเมินผลในช่วงนี้แล้วตำแหน่งตำแหน่งใหม่เนี่ย ก็คือเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นอีกขั้นหนึ่งของความก้าวหน้าของคุณที่จะได้รับนะคะ มันมีไพ่ เจ็ดเหรียญ เอ้ยเจ็ดดาบอ่าอันนี้เจ็ดเหรียญนี้เจ็ดดาบ การที่เอ่อเหมือนการทำงานเนี่ย หรือถ้าไม่ใช่งานประจำ อ่ามันอาจจะเป็นลักษณะของธุรกิจการค้าเนี่ย เหมือนกับว่ามันจะต้องมีการใช้กลยุทธ์หรือการวางแผนกลยุทธ์บางอย่างเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จตัวนี้อันเนี้ยก็ได้ Emperor ความหมายของไพ่ใบนี้มันจะเป็น ลักษณะของ ตำแหน่ง ของผู้นำ หรือการขับเคลื่อนเพื่อที่จะได้รับตำแหน่งผู้นำ หรือตำแหน่งอีกขั้นหนึ่งในความก้าวหน้าของชีวิตการงานของคุณ หรืออีกทีหนึ่งเนี่ย เอ่อ Emperor เนี้ยก็จะเป็นความสำเร็จ ความหมายคือความสำเร็จในหน้าที่การงาน ธุรกิจการค้า นะคะ การค้าหรือธุรกิจของคุณเนี่ยกำลังก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง เหมือนปีหนึ่งก็สำเร็จ ไปอีกขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้นอย่างเงี้ย แต่มันจะต้องมีการวางแผนวางกลยุทธ์ในการที่จะ ขับเคลื่อนธุรกิจหรือการงานนั้นด้วยนะคะ คุณมีไพ่หนึ่งดาบ หนึ่งดาบเนี่ยเป็นเป็นไพ่ที่ดีมาก ตอนนี้ความสำเร็จ รออยู่นะคะ หนึ่งดาบหมายถึงดาบแห่งชัยชนะ ดาบที่ถูก หยิบยื่นจากเบื้องบน นั่นหมายความว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องการงาน แต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเก๋จะบอกอีกทีว่าเคล็ดลับอยู่ตรงไหน ในไพ่ใบใดในไพ่ทั้งหมดหกใบเนี้ยรวมถึงใต้สำรับนี้ด้วย และแถมคุณยังมีไพ่ The Star The Star ใบเนี้ยคือความสมหวัง สมปรารถนา ในความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณมุ่งหวัง อ่า ถ้าการงานคือตำแหน่งที่ตำแหน่งใหม่ที่คุณ กำลังจะถูก อ่า ขับเคลื่อนหรือว่าตอนนี้มันจะเป็นสภาวะที่ คุณจะต้อง อ่าทำผลงานอะไรอย่างที่เก๋บอก <coughs> หรือการการเอ่อ ทำผลงานให้บรรลุเป้าหมายมากที่สุด การสำเร็จในเรื่องงานทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณมีนัยยะถึงเรื่อง ตำแหน่งใหม่ที่รออยู่ ไพ่ทั้งหมดในเนี้ย บอกออกมาเลยว่า มันมีหนึ่งดาบเนี้ย เป็นชัยชนะของคุณอยู่ แต่มันจะต้องมีกลยุทธ์หรือว่ามีแนวทางให้กับคุณ เพื่อให้คุณเนี่ยจะเดินไปสู่เป้าหมายนี้ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใหม่หรือธุรกิจการค้าที่ มีความสำเร็จ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะคะ ไพ่ The Star เป็นเอ่อเป็นไพ่ที่ส่ง ผล หรือการบ่งบอกถึง สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณหวังไว้ หรือแม้กระทั่ง คุณจะได้พบ เขาเรียกว่าเป็นแนวทาง เป็นแนวทางเป็น แนวทางหมายถึง ช่องทางก็ได้ วิธีปฏิบัติหรือวิธีคิดในความคิด ที่จะส่งผลถึงความสำเร็จในเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ นะคะ ยืนยันด้วยไพ่ The Star ยืนยันด้วยไพ่หนึ่งดาบหนึ่งดาบ หนึ่งดาบอาจจะดาบเนี้ยอาจจะเป็นดาบที่คุณถืออยู่ นะคะอัศวินถือดาบคือการขับเคลื่อนด้วยความรวดเร็ว การมีเป้าหมายที่มุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะพิชิต แต่ไพ่ใบนี้มีมุมให้ให้เอ่อให้เก๋ต้องพูดว่า มันมีมุมที่คุณต้องตระหนักหรือระมัดระวังก็คือความใจร้อน หรือในในในเรื่องของสภาวะอารมณ์นะคะ อ่ะเดี๋ยวเก๋จะบอกว่ามันมีมันมีเคล็ดยังไงในการมุ่งเข้าสู่ ความสำเร็จเนี้ย คือ หลายสิ่งหลายอย่างที่บ่งบอกอยู่ในไพ่หกใบเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยบอก จุดหนึ่งซึ่ง ให้คุณระวังเรื่อง สมมุติมันมีเหตุอะไรบางอย่าง สักครู่นะคะ มันมีเหตุอะไรบางอย่างที่ เข้ามาทำให้คุณใจร้อนเข้ามาทำให้คุณ รู้สึกว่าจะต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว รู้สึก แม้กระทั่งรู้สึกหงุดหงิด แล้วมันทำให้ คุณอยากที่จะเข้าปะทะขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนรอบตัวหรือแม้กระทั่ง ถ้าในชีวิตเนี่ยแม้กระทั่งเรื่องเอ่อในในชีวิตเพราะว่าการขัดแย้งณจุดเนี้ย คือเก๋ไม่อยากตีเป็นเรื่องงานอย่างเดียว สมมุติว่าแม้กระทั่งเราขัดแย้งกับคนในครอบครัวเนี่ย มันส่งผลหมดเลยส่งผลจากส่งผลถึงอะไรส่งผลถึง สภาวะจิตใจของเรา เพราะฉะนั้น การไพ่ใบนี้มีมีข้อดีจุดดีคือความมุ่งมั่นความขยันหมั่นเพียรการ โฟกัสเป้าหมายและมุ่งทะยานเหมือนพุ่งไปข้างหน้าเพื่อพิชิตเป้าหมาย อตอนนี้คุณมีไพ่ในการขับเคลื่อนตัวนี้ นะคะ แล้วก็ มีไพ่ในสิ่งที่คุณกำลัง เอ่อเขาเรียกว่า ถ้าเป็นผลงานก็คือสะสมมาประมาณนึงแล้วแหละ อ่ะเพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่า มันเป็นช่วงใกล้สิ้นปีที่มันจะต้องส่งผลต่อการประเมินผลที่เก๋บอก สิ่งที่เราสะสมมาคืออ่าคุณคุณงามความดีผลงานความสำเร็จต่างๆที่เก็บทบมาแต่ละปีเนี่ย คือไพ่เจ็ดเหรียญ ทีนี้มันเหลือช่วงเวลาสิ้นปีเนี้ยที่เราจะต้องทำ ถ้าเป็นกิจการงานคือความสำเร็จผลกำไร นะคะหรือถ้าเป็นงานประจำก็คือ เป้าหมาย เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง โบนัสหลาย หลาย เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ หลายเลเวลหรืออะไรก็ว่าไปนะคะแล้วแต่องค์กร สิ่งสำคัญคืออย่าให้ คือไพ่บอกว่าอย่าให้เอ่อ อย่าให้สิ่งที่มารบกวนคุณน่ะมันจะมีแน่นอนเนาะคนเราทำงานหรือแม้กระทั่งอยู่ในชีวิต ครอบครัวชีวิตประจำวันการพบเจอกับคน ทำสามารถที่จะเข้ามาทำให้เราหงุดหงิด ทีนี้อันเนี้ยเก๋มองว่าเขาก็ขึ้นมาเป็นไพ่ที่แนะแนวทางให้เราว่า อ่าคุณจะต้อง เอ่อเขาเรียกอะไรเหมือนกับ ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันคือหมายความว่าให้รู้ตัวให้เร็วที่สุดว่าเอ้ยตอนนี้เราหงุดหงิดแล้วนะ ตอนนี้เรากำลังเริ่มไม่พอใจเนี่ยคนเนี้ยพูดคือพูดอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย ชักเริ่มจะหงุดหงิดแล้วหรือแม้กระทั่งการ ถกเถียงกันเรื่องงานยกตัวอย่างนะคะ คือถ้าเป็นเรื่องงาน มีการ ไม่เข้าใจกันถกเถียงกันหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวมี มันจะมีความหงุดหงิดรุงรังขึ้นมาเนี่ย ขอให้พี่ไพ่บอกว่าขอให้คุณ สงบให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อจะให้อารมณ์นั้นน่ะมันไม่ต้องปะทุเป็นการขัดแย้ง นะคะ เอ่อตรงนี้คือพี่ไพ่แนะแนวมา เช่นยกตัวอย่างว่าทำงานแล้วเกิดความไม่เข้าใจกัน เพราะว่ามันเป็นไปได้ที่ เหมือนกับ เหตุผลของทุกคนก็จะมีแง่มุมของแต่ละคนแตกต่างกัน ทีนี้จะทำยังไงให้มันเกิดการยอมรับ ร่วมกันอย่าง <laughs> เขาเรียกอะไรนะ พูดแบบนั่นก็คืออย่างมีสันติภาพอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ไพ่เลยขึ้นมาว่าการที่อ่าการที่จะ ทำการงานให้ ประสบความสำเร็จ การที่จะไปสู่มุ่งที่มุ่งหวังก็คือตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เพราะทุกอย่างเก๋เข้าใจว่า เพราะว่าเก๋เคยทำงานประจำเนาะ มันมีผลหมดเลย โดยเฉพาะสภาวะอารมณ์เรา เอ่อ ถ้าหัวหน้าหรือเจ้านายคุณเนี่ย เขาจะประเมินมันจะเกี่ยวกับเรื่องสภาวะของการที่เราอยู่ร่วมกับ กับ เอ่อ กลุ่มเพื่อนหรือการงานในใดๆทุกอย่างเนี่ย พี่ไพ่ก็เลยบอกว่าอีกนิดนึงคุณกำลังจะได้ขึ้นสู่ความสำเร็จนั้นแล้ว ขอให้ อยู่ใน ใน ในสภาวะที่เราควบคุมอารมณ์ได้ เขาจะมาทำให้เรา หงุดหงิด อยากปะทะ อยากจะแบบ อื้อหือ อะไรอย่างเงี้ย ให้เย็นไว้ พี่ไพ่บอกว่าเย็นไว้ เย็นไว้ เพราะเราจะต้องโฟกัสว่า การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การที่เราจะก้าวขึ้นไปสู่ในตำแหน่งผู้นำ ตำแหน่งของหัวหน้างาน ผู้ควบคุมงาน ควบคุมฝูงคน หรือว่ากลุ่มคน จะต้องมีสภาวะของผู้นำที่ สงบ ดังนั้นเรา เราจะต้อง ใจเย็นลง แล้วก็ โฟกัสไปที่เป้าหมายคือความสำเร็จที่เราต้องการ เพราะว่ายังไงอ่ะ คุณมีไพ่ The Star อยู่แล้ว คือมันมีแนวโน้ม มันมี เขาเรียกว่ามี มีแรงส่งให้คุณอยู่แล้วอ่ะ ตอนนี้ทั้งหนึ่งดาบ ทั้ง The Star ที่เข้ามา อันเนี้ยที่เก๋บอกว่าพี่ไพ่อ่ะมีนัยยะในการบอก ยิ่งไพ่ใต้สำรับเนี่ยคือ The Empress นั่นหมายความว่า นัยยะของทั้งหมดไพ่ใต้สำรับเนี่ยคือคีย์อย่างหนึ่งสำหรับคุณเนี่ย ไพ่ The Empress เนี่ย Empress คนนี้ เป็นผู้ที่ อุดมสมบูรณ์ เป็นผู้ที่มี การได้รับสนับสนุน การได้รับสนับสนุน การได้รับ การสนับสนุนจาก สถานการณ์รอบข้าง นะคะ นัยยะสำคัญ The Empress คนนี้คือผู้ที่มีพลังแห่งความ อ่อนโยน ความสงบนิ่ง ความสุขุม คือความเป็นราชินีอ่ะ มันเหมือนกับว่า ไพ่กำลังจะบอกว่า ที่บอกว่าถ้าคุณมีสภาวะที่มันเข้ามารบกวนจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นบุคคล ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ อันที่จะเป็นอุปสรรคสกัดคุณไม่ให้ขึ้นสู่ตำแหน่ง Emperor ไม่ให้ไปถึงการสำเร็จทั้งหลายเนี่ย มันมีทางแก้อยู่คือขอให้คุณใจเย็นมากที่สุด สิ่งพี่ไพ่บอก แล้วใต้สำรับคือ Empress การดึงเอา เอ่อ เหมือนกับว่าเมื่อเรามุ่งมั่นแล้ว ความ เอ่อ สภาวะของอัศวินถือดาบเนี่ย เป็นพลังของเพศชาย เป็นพลังของ เอ่อ เขาเรียกว่าการขับเคลื่อน การมุ่งสู่ความสำเร็จเหมือน Emperor เนี่ย ทีนี้เราต้องใช้พลังของเพศหญิง หรือถ้าพูดเทียบง่ายคือ ความรู้สึกหรือสภาวะของผู้หญิง ซึ่งเป็นความอ่อนโยน เป็นความสงบนิ่ง การประนีประนอม เข้ามาช่วยในการมุ่งสู่เป้าหมายของเรา อันนี้คือสิ่งที่พี่ไพ่บอกนะคะ คือขอให้ช่วงนี้เหมือนให้คุณใจเย็น เอ่อ ให้ได้มากที่สุด สงบนิ่งไว้ แล้วดูเหมือนเราออกมาดูว่าสถานการณ์เนี่ยมันควรจะต้องเป็นยังไง แล้วก็ไพ่อันเนี้ยที่เจ็ดดาบเนี่ย นัยยะหนึ่งมันก็คือเหมือนกับการที่เราอะต้องวางแผนวางกลยุทธ์ในในสิ่งที่เราจะต้องไปสู่ความสำเร็จเนี่ย เราอาจจะต้องมีสมมุติว่าเรื่องงานต้องมีการคุยกัน เกิดข้อโต้แย้ง เกิด เอ่อ บางสิ่งบางอย่างที่เป็นอุปสรรค มันเหมือนกับว่าเราจะต้องมาคิดหากลยุทธ์ในการทำงานเนี้ย จะทำงานนี้ยังไง ใช้วิธีไหนเพื่อไปสู่เป้าหมายหรือความสำเร็จนี้นะคะ แต่เก๋เชื่อมั่นว่าคุณได้เข้าไป เอ่อ ได้ขึ้นไปสู่ความสำเร็จอย่างที่คุณหวังแน่นอน เช่นบางคนน่ะจะเป็นเรื่องตำแหน่งงาน ถ้าคุณหวังไว้ บางคนน่ะจะเป็นโบนัส เอ่อ เป็นเงินอะไรก็แล้วแต่เงินก้อน หรือการประสบความสำเร็จในกิจการธุรกิจ อ่า แต่อย่างที่พี่ไพ่บอกก็คือมี มีแนวทางอยู่ที่ไพ่สองใบนี้ การนิ่งมองทุกอย่างด้วย เหมือนดึง ดึงตัวเองมามองแล้วก็ อ่ะ จะแก้ไขตรงเนี้ยยังไง จะทำยังไงด้วยการประนีประนอม ช่วงนี้งดการปะทะนะคะ คืองด งด <laughs> เหมือนพี่ไพ่กำลังจะบอกว่า เอ่อ ให้ใจเย็นลงนิดนึง ถ้ามีเหตุการณ์มาเขย่าความรู้สึกของคุณ คือใช้คำว่ามันเป็นประเด็นที่มาเขย่า เพราะว่าคุณนึกถึงมันเหมือนกับ เหมือนกับคน เอ่ วิ่งแข่งหรือว่าคุณ คุณกำลังไปสู่ชัยชนะบางอย่างอะแล้วมันมีคนขัดแข้งขัดขาอย่างเงี้ย อ่ามันเหมือนกับว่าพี่ไพ่อะกำลังบอกมุมนี้อยู่ว่า ความสำเร็จเนี่ยมันรออยู่ข้างหน้านะ หนึ่งดาบคือโอกาสใหม่คือ เขาเรียกว่าการตัดความ ตัดตัดความคลุมเครือหรือว่าแม้กระทั่งว่าดาบเนี่ยเป็นดาบแห่งชัยชนะที่ถูกหยิบยื่นมันเป็นโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณ สู่ความสำเร็จนี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานเป็น ผลกำไร ธุรกิจการงานทุกอย่างเนี่ย แต่แค่ว่าขอให้คุณเนี่ยใจเย็น แล้วผ่านอุปสรรคต่างๆด้วยสติปัญญาดาบหนึ่งดาบคือ สติปัญญา แล้วก็เหมือนกับเป็นอะไรที่จะฟาดฟันอุปสรรคให้พ่ายแพ้ไป นะคะคุณถือดาบนี้อยู่แล้วคุณถือดาบแห่งชัยชนะ เพียงแต่อย่าใจร้อนเพียงแต่ ให้รอบคอบสุขุมสงบนิ่งกับปัญหาหรือว่า อุปสรรคหรือสภาวะที่มากระตุ้นอารมณ์เราอะ ให้สงบนิ่งเข้าไว้ แล้วคุณจะผ่านทุกอย่าง ไปสู่ชัยชนะไปสู่ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไปสู่ตำแหน่งของผู้นำหรือแม้กระทั่ง ความสำเร็จ ผลกำไรของธุรกิจการงานของคุณ เอาง่ายๆเหมือนกับบางท่านอาจจะเป็น งานอะไรที่คุณโฟกัสอยู่เนี่ย มันอาจจะต้องอาศัยความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ การวางกลยุทธ์ การ สุสุขุมสงบเยือกเย็นเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายนั้น อันนี้คือสิ่งที่พี่ไพ่ confirm มานะคะเพราะฉะนั้นเกดก็เลยมองว่า แล้วไพ่ไพ่เนี่ยมีนัยยะว่าไพ่อันเนี้ยคือ Emperor ผู้นำที่เป็น พลังงานผู้ชายนะคะการขับเคลื่อน การ <coughs> การประสบความสำเร็จการ ที่จะได้ เป็นผู้นำเป็นผู้ ควบคุมอะไรในหลายๆอย่าง ส่วนไพ่ใบนี้เป็น Empress ซึ่งเป็นผู้ที่ มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในตัวการไพ่การที่ไพ่ขึ้นมาทั้งพลังงานทั้งพลังงานผู้ชายและพลังงานผู้หญิงนะคะ นัยยะของไพ่อย่างหนึ่งคือขอให้คุณ balance สมดุลในเรื่องของพลังงาน ความ ความเป็นผู้ชายการขับเคลื่อน เขาเรียกเหมือนกับ พลังงานที่เต็มเปี่ยมไปด้วยการมุ่งมั่นตั้งใจ กับพลังงานที่ soft อ่ะคือความเป็นผู้หญิงอ่อนโยน นุ่มนวลคือให้ balance พลังงานกัน แล้วทุกอย่างเนี่ยไปสู่ความสำเร็จที่คุณมุ่งหวังและตั้งใจแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ใครใครเอ่ออยากได้อยากประสบความสำเร็จในเรื่องใดขอให้สำเร็จสมหวังในทุกประการด้วยพลังงานไพ่ The Star และหนึ่งดาบ ความเป็น Emperor กับ Empress ที่คุณมี ดึงศักยภาพออกมาด้วยความสงบเยือกเย็นและสุขุมรอบคอบนะคะ ส่วนท่านที่มุ่งหวังเรื่องตำแหน่งการงานขอให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จธุรกิจการงานครบสมบูรณ์ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ